สวัสดีครับ สวัสดีวันที่หนึ่งร้อยสามสิบที่ออกจากงานนะครับ ดูคลิปนี้เห็นหน้าตัวเองแล้วเป็นคนฉลาดมาก ว่าใส่ ตอนนี้ภรรยาก็ได้ก้าวหน้าไปอีกหนึ่งก้าวแล้วใช่ไหมเนาะในการเรียนปริญญาโทนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็ก้าวมาเรื่อยๆนี่มานะเพื่อนๆก็ค้นหาก้าวของตัวเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวนะครับ แล้วก็ก้าวทุกวันอย่าให้มีวันไหนอยู่เฉยๆ สิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองฝันนะครับ ก็พยายามก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับ ไม่ว่าจะก้าวเล็กก้าวใหญ่ก็ขอให้ก้าวไปด้วยกันนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นการซ้อมออกจากงานใช่ไหมเนาะวันนี้วันอะไร
วัน วันอังคาร
อ๋อ วันนี้วันอังคาร แต่ว่ามานั่งกินสบายๆตอนประมาณบ่ายสามฝึกออกจากงาน แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะออกจากงานแล้วนั่นแน่ <laughs> นี่มากินข้าวที่ซิสเลอร์กันนะครับ ในคลิปนี้มีอยู่สามคนนะครับทำทำให้คิดถึงน้องพร้อมมากเลยนะครับ น้องพร้อมติดภารกิจนะครับ งานยุ่งมากช่วงนี้ต้องเรียนหนักนะครับ อยู่ <laughs> อนุบาลหนึ่งแล้วเดี๋ยวป้าปาจะพามากินนะ โอเค ก้าวต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคน บ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ให้น้องให้น้องเป่าก่อน เป่า
มันก็ตำๆเลยครับ
เป่าเป่าใกล้ๆเป่าใกล้ๆ
แรงๆดิแรง
กอดพี่
เย้